สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรถเข็น Cooper All New PLUS สองพันยี่สิบสาม กันนะคะ ขั้นแรกแกะลังนะคะ ในลังจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แกะลังมานะคะ เราก็จะเจอกับของแถมชิ้นแรกนะคะ จะเป็นเบาะรองนอนแล้วก็หมอนนะคะ หนึ่งเซต แล้วก็สามารถเทสินค้าออกจากลังได้เลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกคลุมกันฝนนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าใส่รถเข็นนะคะ มีแถมให้ด้วย เปิดกระเป๋ามานะคะ ก็จะมีล้อหลังทั้งสองชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวที่กั้นกันตกนะคะ อันนี้จะเป็นที่วางแก้วนะคะ สามารถวางแก้ววางขวดนมได้นะคะ ก่อนจะกางรถเข็นนะคะ เราจะต้องถอดโฟมกันกระแทกสีดำนี้ออกทั้งสองข้างนะคะ สามารถดึงออกได้เลย ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ปลดล็อกรถเข็นนะคะ จากด้านข้างนี้นะคะสะบัดขึ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ ในเบาะของรถเข็นนะคะ ก็จะมีของแถมอีกสองรายการนะคะ อันนี้จะเป็นปลอกหนังหุ้มสีดำนะคะ ไว้สำหรับเปลี่ยนได้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นจะเป็นมุ้งกันยุงนะคะ อันนี้จะเป็นล้อหน้านะคะ ทั้งสองฝั่ง ตัวปรับระดับเบาะก็จะเป็นรูปแบบใหม่นะคะ เป็นแบบ semi-auto นะคะ ปรับตาม step ล็อกแบบนี้ได้เลย ต่อไปจะมาดูวิธีประกอบล้อกันนะคะ ทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังค่ะ มาเริ่มกันที่ล้อหน้านะคะ จับรถเข็นขึ้นแล้วก็จิ้มเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นล้อหลังนะคะ ลูกค้าจะต้องกดแกนเหล็กสีเงิน แล้วก็จิ้มล้อเข้าไปแบบนี้นะคะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีใส่ที่กั้นกันตกนะคะ สามารถใส่จิ้มเข้าไปแบบนี้ให้ลงล็อกได้เลยทั้งสองฝั่งค่ะ แล้วก็หลังคาสามารถปรับได้สาม step นะคะ step ที่หนึ่ง สอง และก็สาม รูดลงมาแบบนี้ค่ะ